สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ในช่องของ แมนทินผู้ไทยนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิง การเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่จะลงแปลงปลูกนะครับ การตัดแล้วก็ การแช่ น้ำยาเร่งรากนะครับ ว่าวิธีการเป็นแนวใดนะครับ ที่ตัดกันอยู่นี่ก็คือการใส่ เลื่อยวงเดือนนะครับเลื่อยวงเดือนตัด ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เพราะว่าอย่างครับ เพราะว่า ใส่ใบเลื่อยวงเดือนนี่คือแผลเขาจะดีนะครับ แล้วก็อัตราการเกิดราก รอบๆนี่ก็คือจะ สุดยอดนะครับ ที่ผ่านๆมาก็คือว่าประสบผลสำเร็จนะครับรากเขาจะเกิดดีมากนะครับ แผลเขาจะบ่แตกนะครับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของเราเนี่ยก็จะ เป็นบ่เป็นแผลแตกแผลอย่างคือใส่ อุปกรณ์แบบอื่นตัดนะครับ ที่ใส่เลื่อยวงเดือนตัดนะครับแผลเขาจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่แตกนะครับแผลเขาจะละเอียดมากนะครับแผลหมองรอยตัดเนี่ย มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการ เตรียมน้ำ แช่ด้วยครับ มื้อนี้เอามาบอกพี่บอกน้องกันนะครับมื้อนี้ผมใส่ อ่างบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาด กว้าง ประมาณเมตร 20นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำยาที่ผมใส่ก็คือ B1 ครับ B1 นะครับ ผมสั่งมาเป็น4 ลิตรเลยครับกระปุกใหญ่เลย <laughs> เอามาไว้ถ้าแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับปลูก เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ที่ใส่อยู่ก็คือ ปุ๋ยผงดำนะครับ ปุ๋ยผงดำจะมีอยู่ขายตามแอปสีสมทั่วไปนะครับ ปุ๋ยผงดำนะครับ เป็นซองเล็กๆนะครับ แต่ผงดำเขาก็เอามาปนใส่กันน้ำนะครับ กับไอ้ น้ำยาเร่งราก B1 นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำหมัก มูลสุกรหรือว่าน้ำหมักขี้หมูครับ นี่ครับผมหมักไว้ก็คือไว้ถ้าแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นมันสำปะหลังตอนที่ เขาแตกใบออกมาแล้วนะครับสำหรับน้ำขี้หมูครับดีๆครับตัวนี้ครับ บางคนก็ใส่ มาแล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับแทนปุ๋ยแทนหยังไปได้ก็ได้ติดเติบหนึ่งนะครับ การใส่ใบเลื่อยวงเดือนตัดนะครับ ผมชอบแผลของเขาครับ คือแผลเขาจะบ่แตกนะครับ เขาเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยก็คือ เตรียมท่อนพันธุ์ดีๆเนี่ยจังหน่อยนะครับให้มีความใหญ่เนี่ยจังหน่อย มีความใหญ่เนี่ยแล้วก็ เอาแบบพอดีนะครับบ่เฒ่าบ่แก่จนเกินไปนะครับ ครับพากันตัดไปเรื่อยๆครับใบเลื่อยวงเดือนนะครับแผลจะละเอียดมากครับ แผลเขาจะละเอียด จิ๊บเลยนะครับ เคยใส่หลายอย่างแหละครับ แต่กับบ่สู้เลื่อยวงเดือนครับเลื่อยวงเดือนนี่คือเป็น ดีที่สุดแล้วครับ ที่เคยใส่มา นะครับ มาเบิ่งแผลเขาครับ เบิ่งแผลท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ พี่น้องก็ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็เลือกท่อนพันธุ์ดีๆในจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นรอยแผลที่เป็นผลจากการใช้เลื่อยวงเดือนตัดนะครับ แผลเขาจะเรียบ เรียบเนียนเลยแหละครับ แล้วก็อัตราการเกิดรากจะดีมาก เพราะว่ามันบ่แตกนะครับ <laughs> แต่อันผู้ใดถนัดแนวใดก็บ่ว่ากันครับ อันนี้ผมถนัดมาแบบนี้ ผมเคยใช้แบบนี้ก็เลยเอามาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกัน ว่าเป็นแนวใดนะครับ ส่วนน้ำยาแช่นะครับ น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยก็คือสิมีอยู่ 3-4 อย่างนะครับ ผู้ใดมีน้ำหมักปลา น้ำหมักเนี่ยก็เอามาผสมแช่ได้นะครับ แต่ก็คือตัวหลักๆก็คือ B1 ครับ B1 นะครับ แล้วก็ผงดำ ปุ๋ยผงดำนะครับ ปุ๋ยผงดำนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมใส่นะครับ อยู่ในแอปสีส้มนะครับเด้อพี่น้อง เข้าไปค้นหาแล้วก็ซื้อกันมาได้นะครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผมเฮ็ดไว้หลายขวดเลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาใส่อ่างละขวด